สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมดมีกล้อง อี พี นี้เนี่ย พี่ก็จะพาน้องๆไปกันที่อาคารเรียนรวมสี่ ซึ่งเป็นตึกที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าของเรานะคะ ใช้เรียนอยู่นั่นเอง
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนการสอนภาคทฤษฎีของภาควิชาของเรานะครับ
ต่อไปก็จะพาน้องๆไปกันที่ห้องปฏิบัติการ Electrotechnology ซึ่งเรานะคะก็จะเรียนตั้งแต่การต่อวงจรขั้นพื้นฐานเลย แล้วก็จะมีอาจารย์เนี่ยคอยสอนคอยประกบติดตัวเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะต่อวงจรพลาดเลย พี่ก็จะพาน้องๆมาสาธิตการต่อวงจรให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทาดา ไฟติดแล้วค่ะ
ต่อมาพวกเราจะพามาดูบรรยากาศการเรียน Lab Control of Power Electronics กันนะครับ โดยในช่วงแรกอาจารย์จะอธิบายเกี่ยวกับความรู้ภาคทฤษฎี ก่อนที่จะสาธิตวิธีการทดลองจริง ว่าเราจะต้องต่อวงจรยังไง และจากนั้นแต่ละกลุ่มก็จะได้ลงมือปฏิบัติจริงครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่พร้อมให้แต่ละกลุ่มเนี่ยได้ใช้งานกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ต่อไปพี่ๆก็จะพามาชมอีกห้องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ ห้องปฏิบัติการเครื่องกลไฟฟ้า หลังจากที่เราเรียนภาคทฤษฎีมาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาลงมือปฏิบัติอีกด้วย ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็จะมีการสอนก่อนลงแลบเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพมากยิ่งขึ้น และอยู่คุมตลอดการลงแลบเลย มีทั้งเครื่องจักรกลไฟฟ้าแบบมอเตอร์และ generator ให้เรียนเลยค่ะ หลังจากที่อาจารย์ได้สอนให้เราเห็นภาพไปแล้วนะคะ เขาก็จะปล่อยให้เราลงมือต่อวงจรเพื่อให้เครื่องกลไฟฟ้าทำงานเองเลย ซึ่งเจ้าเครื่องจักรกลไฟฟ้าหรือว่ามอเตอร์นั้นมีใช้กันหลากหลายมากๆ ถ้าได้มาเรียนแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าได้ความรู้แบบจัดเต็มทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติแน่นอนค่ะ
สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลย แล้วเจอกันนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามมดมีเกียร์นะคะ